โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายประถมศึกษา ม.ดินแดง ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่น อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น บนเนื้อที่ 35 ไร่ ติดกับถนนมิตรภาพ อยู่ในสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ก่อตั้งครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2524 โดยศาสตราจารย์นายแพทย์กวีทังสุบุตร โดยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของศาสตราจารย์นายแพทย์กวีทังสุบุตร ที่เล็งเห็นว่ามีความจำเป็นจะต้องจัดหาโรงเรียนไว้ รองรับบุตรหลานของบุคลากรมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่จะเกิดขึ้นตามมาในอนาคต จึงได้ก่อตั้งโรงเรียนสาธิตม.ดินแดงขึ้นมารองรับ โดยมีรองศาสตราจารย์เลื่อนสุริหาร เป็นผู้อำนวยการคนแรก ซึ่งท่านเป็นผู้บุกเบิก และวางรากฐานการศึกษาที่เข้มแข็งให้แก่โรงเรียน จนได้รับความนิยมจากผู้ปกครอง และประชาชนในจังหวัดขอนแก่น ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2527 สภามหาวิทยาลัยขอนแก่น มีนโยบายให้รวมโรงเรียนสาธิตทั้งสองแห่งคือ โรงเรียนสาธิตคณะศึกษาศาสตร์ และโรงเรียนสาธิตม.ดินแดง ให้เป็นโรงเรียนเดียวกัน ภายใต้ชื่อว่า โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น และให้โรงเรียนสาธิตทั้งสองแห่งอยู่ภายใต้การบริหารงานของคณะศึกษาศาสตร์ นับแต่นั้นเป็นต้นมา โรงเรียนสาธิตม.ดินแดงจึงมีชื่อใหม่ว่า โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นม.ดินแดง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. ฝึกประสบการณ์วิชาชีพแก่นักศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น 2. ทดลอง ศึกษา วิจัยและพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา ร่วมกับคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น 3. ให้การศึกษาแก่นักเรียนที่เป็นบุตรธิดาของบุคลากรมหาวิทยาลัยขอนแก่น ตราสัญลักษณ์ใช้ตราพระธาตุพนม ซึ่งเป็นตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ประดิษฐานอยู่บนขอนไม้แก่น สองข้างมีเทวดาอัญเชิญมิ่งขวัญสิริมงคล ประทานสู่สถาบันแห่งนี้ พื้นหลังแบ่งออกเป็น3ช่องหมายถึง คุณธรรมประจำตัวนักเรียนได้แก่ วิทยาคือความรู้ดี จริยาคือความประพฤติดี และปัญญาคือความฉลาดอันเกิดแต่เรียนและคิด สีประจำโรงเรียนคือสีแสด อันเป็นสีประจำคณะศึกษาศาสตร์ ซึ่งเป็นต้นสังกัดของโรงเรียน พระพุทธรูปประจำโรงเรียนคือ พระพุทธมอดินแดงมิ่งมงคล ต้นไม้ประจำโรงเรียนคือ ต้นกระพฤกษ์ โครงสร้างการบริหารงาน โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายประถมศึกษามอดินแดง มีโครงสร้างการบริหารงานแบ่งออกเป็น 5 ฝ่ายดังนี้
1. ฝ่ายบริหารและพัฒนาบุคลากร 2. ฝ่ายวิชาการและวิจัย 3. ฝ่ายพัฒนานักเรียนและองค์กรสัมพันธ์ 4. ฝ่ายแผนยุทธศาสตร์และประกันคุณภาพ
5. ฝ่ายพัฒนาบุคลิกภาพและความเป็นสากล ในปีการศึกษา 2565 ระดับประถมศึกษามีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 909 คน มีอาจารย์จำนวน 53 คน ในจำนวนนี้เป็นอาจารย์ชาวต่างชาติ เจ้าของภาษาจำนวน 5 คน มีเจ้าหน้าที่สายสนับสนุนจำนวน 3 คน มีแม่บ้านและนักการภารโรงอีกจำนวน 7 คน วิสัยทัศน์ เอกลักษณ์ และอัตลักษณ์ของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น วิสัยทัศน์ เป็นโรงเรียนสาธิตชั้นนำ ด้านนวัตกรรมการศึกษา ผลิตนักเรียนที่มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นนวัตกรในยุคดิจิทัล เอกลักษณ์ เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต อัตลักษณ์ คิดสร้างสรรค์ ผู้นำด้านนวัตกรรม นำเทคโนโลยี มีคุณธรรม เป้าหมายและยุทธศาสตร์การบริหารงาน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายในความเป็นสถาบันที่มีคุณภาพด้านการจัดการทางการศึกษา โรงเรียนมีเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ที่สอดคล้องกับเป้าหมายที่ 2 Ecology Transformation ของคณะศึกษาศาสตร์ และสอดคล้องกับประเด็นยุทธศาสตร์ Three Smart School พัฒนาโรงเรียนสาธิต เป็นโรงเรียนต้นแบบของประเทศ Prototype ประกอบด้วย 2 กลยุทธ์ดังนี้ กลยุทธ์ที่ 1 สร้างต้นแบบการสร้างนักเรียนที่มีอัตลักษณ์และคุณลักษณะที่สนองตอบต่อความเปลี่ยนแปลง กลยุทธ์ที่ 2 ต้นแบบของกระบวนการผลิตครูมืออาชีพทั้งระบบ โดยเชื่อมโยงความเชี่ยวชาญของคณาจารย์ คณะอาจารย์โรงเรียนสาธิต นักศึกษาครู ร่วมกับความเชี่ยวชาญของคณาจารย์ ภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่น หลักสูตรและวิธีการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนได้เตรียมความพร้อมของนักเรียน เพื่อให้สอดคล้องกับทิศทางการจัดการศึกษาของประเทศ การศึกษาในโลกศตวรรษที่ 21 เพื่อก้าวสู่ประชาคมอาเซียนและประชาคมโลก ด้วย 2 หลักสูตรคือ 1. หลักสูตรการเรียนปกติ จัดการเรียนรู้ด้วยหลักสูตรสถานศึกษา ตามแนวหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และที่ปรับปรุง พุทธศักราช 2560 2. โครงการส่งเสริมศักยภาพของนักเรียนหลักสูตรคู่ขนาน ที่เน้นความเข้มข้นด้านภาษาอังกฤษ Intensive English Course จัดการเรียนรู้ด้วยภาษาอังกฤษกับอาจารย์เจ้าของภาษา สำหรับนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนที่เป็นจุดเน้นของโรงเรียน โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายประถมศึกษามอดินแดง ร่วมกับคณะศึกษาศาสตร์ พัฒนาคิดค้นนวัตกรรมทางการจัดการเรียนรู้ 2 นวัตกรรมคือ 1. นวัตกรรมการเรียนที่สร้างนวัตกรที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นผู้ค้นหาความรู้ และสร้างองค์ความรู้ขึ้นมาด้วยตนเอง มีขั้นตอนดังนี้ 1. การเชื่อมความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ 2. การกระตุ้นให้เกิดปัญหา และปฏิบัติภารกิจการเรียนรู้ 3. การสร้างและแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง และขยายแนวคิดที่หลากหลาย 4. การสร้างความเข้าใจของตนเองและกลุ่ม โดยการสะท้อนความคิดและสรุปองค์ความรู้ 5. การสร้างผลิตภัณฑ์เชิงสร้างสรรค์ และ 6. การนำเสนอผลิตภัณฑ์ 2. นวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียน Lesson Study และวิธีการแบบเปิด Open Approach ซึ่งจะเกิดผลต่อผู้เรียนดังนี้ 1. นักเรียนสามารถแสดงผลการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย รวมทั้งให้เหตุผลประกอบวิธีคิดของตนเองได้อย่างสมเหตุสมผล 2. นักเรียนเกิดทักษะการแก้ปัญหา การนำเสนอการใช้เหตุผลและการสื่อสาร 3. นักเรียนเกิดกระบวนการคิด วิเคราะห์ และการใช้ภาษา ยกระดับความสามารถด้านการคิดขั้นสูงของนักเรียน และ 4. นักเรียนกล้าแสดงออก กล้าแสดงความคิดเห็นและมั่นใจในตนเองมากขึ้น นวัตกรรมการเรียนรู้ดังกล่าวข้างต้น เป็นการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ เน้นการสืบเสาะ ค้นหาความรู้และลงมือทำด้วยตัวของนักเรียนเอง ที่เรียกว่า Active Learning ผลการดำเนินงานและความสำเร็จ ผลการดำเนินงานของโรงเรียนในรอบ1ปีที่ผ่านมา มีผลงานที่น่าพอใจ ทั้งในด้านการพัฒนาบุคลากร การพัฒนานวัตกรรมสื่อและเทคโนโลยี การพัฒนาอาคาร สถานที่ และสิ่งแวดล้อมทางการเรียนรู้ ที่สำคัญคือความสำเร็จด้านการพัฒนาผู้เรียน ทั้งในด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยสามารถวัดได้จากคะแนนผลการสอบระดับชาติ อาทิ สอบ O-NET ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และ RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนมีค่าเฉลี่ยทั้ง 4 วิชาคือ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับจังหวัด สูงกว่าระดับศึกษาธิการภาค และสูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของนักเรียนระดับชาติ National Test NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 จากผลการประเมิน NT ของนักเรียน แสดงคะแนนเฉลี่ยจำแนกระดับพบว่า ความสามารถทั้งสองด้านของนักเรียน มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับจังหวัด สูงกว่าระดับศึกษาธิการจังหวัด และสูงกว่าระดับประเทศ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียน Reading Test RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จากผลการประเมิน RT ของนักเรียน แสดงคะแนนเฉลี่ยจำแนกระดับพบว่า ความสามารถทั้งสองด้านของนักเรียน มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับจังหวัด สูงกว่าระดับศึกษาธิการจังหวัด และสูงกว่าระดับประเทศ รางวัลที่ได้รับ ผลการดำเนินงานในรอบปีการศึกษา 2565 ที่ผ่านมา คณาจารย์ได้รับรางวัลที่น่าภาคภูมิใจ จากคณะศึกษาศาสตร์ในด้านต่างๆ ดังนี้ 1. อาจารย์ดร.วัชราภรณ์ ถ้ำกลาง อาจารย์ผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ดีเด่น 2. อาจารย์กอบเกื้ออดิศักดิ์สดใส อาจารย์ผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศดีเด่น
3. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รมวรินทร์กำลังเลิศ อาจารย์ผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีดีเด่น
4. อาจารย์เนตรนภิษเปานาเรียง อาจารย์ผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะดีเด่น 5. อาจารย์ศิราวรรณบุญสุข อาจารย์ผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยดีเด่น 6. อาจารย์เจษฎามาศคงสวัสดิ์ รางวัลด้านพัฒนานักเรียนดีเด่น 7. นางสาววรรณศรีขันขวา รางวัลสำหรับบุคลากรสายสนับสนุนดีเด่น ผลงานของนักเรียน ผลงานระดับนานาชาติ เด็กหญิงจอมขวัญชัยทองศรี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 รางวัลเหรียญเงิน ในการสอบแข่งขันวิชาคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษา การแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2565 รอบแรก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้สู่สากล สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เด็กชายธรรมวิทย์ โรจน์ธรรมรักษ์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/2 รางวัลเหรียญทองแดง ในการสอบแข่งขันวิชาคณิตศาสตร์ ระดับประถมศึกษา การแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2565 รอบแรกระดับเขตพื้นที่การศึกษา โครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้สู่สากล สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัล Bronze Award ระดับประถมศึกษาปีที่ 4 และมีสิทธิ์ไปแข่งขันต่อในรอบ Final Round ในการสอบคณิตศาสตร์โอลิมปิกนานาชาติ HKIMO Heat Round 2022 รอบคัดเลือกโดย Olympia Champion Education Center OCEC ประเทศฮ่องกง เด็กหญิงภัคพรทิพวรรณชั้นประถมศึกษาปีที่6/2 รางวัลเหรียญทองแดงในการแข่งขันวิชาคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษา การแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2565 รอบแรก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้สู่สากล สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เด็กหญิงกรลดาจังตระกูล ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2 รางวัลเหรียญทองแดงในการสอบแข่งขันวิชาคณิตศาสตร์ ระดับประถมศึกษา การแข่งขันทางวิชาการ ระดับนานาชาติประจำปีพุทธศักราช 2565 รอบแรก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้สู่สากล สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลงานระดับประเทศ เด็กชายอันกวิน กิติสิริพัฒน์ ชั้นประถมศึกษาปีที่1/2 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 รุ่นอายุ 6 ปี การแข่งขันคณิตคิดเร็วระดับประเทศ ประจำปี 2565 ชิงถ้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ Thailand Mental Arithmetic Competition 2022 ณ ซีคอนสแควร์ ศรีนครินทร์ กรุงเทพมหานคร จัดโดยสมาคมลูกคิดและคณิตศาสตร์นานาชาติ ประเทศไทย เด็กชายปัณทัศน์ทองจินดา ชั้นประถมศึกษาปีที่2/2 เกียรติบัตรเหรียญทอง โครงการประเมินทักษะภาษาอังกฤษระดับประเทศครั้งที่ 3 Thailand English Skills Evaluation Test จัดโดยบริษัท Academic Contest ประเทศไทยจำกัด ร่วมกับสถาบันภาษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เด็กชายอานกรอันปัญญา ชั้นประถมศึกษาปีที่3/2 ถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 รุ่นอายุ 9 ปี โครงการคณิตคิดเร็วระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ชิงถ้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ จัดโดยสมาคมลูกคิดแห่งประเทศไทย ณ ซีคอนศรีนครินทร์กรุงเทพมหานคร เด็กหญิงกุลพัฒน์สวนเส ชั้นประถมศึกษาปีที่4/1 เป็นผู้ที่สอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในความสามารถด้านคณิตศาสตร์ การประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2564 เด็กหญิงณัฐรินีจังโกฏชั้นประถมศึกษาปีที่5/1 เกียรติบัตรรองชนะเลิศอันดับ 2 และเงินรางวัล 8,000 บาท การประกวดเรียงความเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หัวข้อ เศรษฐกิจพอเพียงในครอบครัว จัดโดยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม เด็กหญิงการพิชชาวงศ์สมบัติ ชั้นประถมศึกษาปีที่5/1 รางวัลเหรียญทองฟรีแฮนด์รุ่นอายุ 10 ปี รางวัลเหรียญทองกรุ๊ปฟรีแฮนด์รุ่นอายุ 10 ปี รางวัลเหรียญทองแดงบอดี้สกิลรุ่นอายุไม่เกิน 10 ปี การแข่งขันยิมนาสติกและฟิตเนสเชียงใหม่ 2022 ครั้งที่ 10 Gymnastics and Fitness Competition เชียงใหม่ Thailand 2022 10 เด็กหญิงจิดาภาสิมเสน ชั้นประถมศึกษาปีที่5/2 เกียรติบัตรระดับเหรียญทอง รุ่นอายุ 11 ปี โครงการคณิตคิดเร็วระดับประเทศ ประจำปี 2565 ชิงถ้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ จัดโดยสมาคมลูกคิดแห่งประเทศไทย ณ ซีคอนศรีนครินทร์ กรุงเทพมหานคร เด็กหญิงนิษฐา อุริยพงศรชั้นประถมศึกษาปีที่5/2 เกียรติบัตรแสดงว่าเป็นผู้มีความสามารถในด้านกีฬาเทนนิสเป็นอย่างสูง และได้เข้าร่วมการแข่งขันเทนนิสคัดเลือกนักกีฬาเทนนิสเยาวชนทีมชาติ ประเภทเยาวชนหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี การแข่งขันเทนนิส คัดเลือกนักกีฬาเทนนิสเยาวชนทีมชาติไทย ประจำปี 2566 จัดโดยสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ณ ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติ เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี เด็กชายภูรินทร์ทองคู่ ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2 ถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 รุ่นอายุ 11 ปี โครงการคณิตคิดเร็วระดับประเทศ ประจำปี 2565 ชิงถ้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ จัดโดยสมาคมลูกคิดแห่งประเทศไทย ณ ซีคอนศรีนครินทร์กรุงเทพมหานคร ผลงานระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เด็กชายธรรมวัฒน์โรจน์ธรรมรักษ์ ชั้นประถมศึกษาปีที่1/1 คะแนน 100 คะแนนเต็ม รางวัลเหรียญทองรุ่น Level A ประถมศึกษาปีที่ 1 Advanced การแข่งขันชิงแชมป์จินตคณิต ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสถาบันโซโรแวนคิด เด็กชายอันกวินกิติสิริพัฒน์ชั้นประถมศึกษาปีที่1/2 รางวัลชนะเลิศรุ่นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน การแข่งขันจินตคณิตโครงการค้นหาอัจฉริยภาพ 8 The Genius 8 ณ Terminal 21 โคราช จังหวัดนครราชสีมา จัดโดยบริษัท iMe IQ Education จำกัด รางวัลชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกิน 7 ปี ได้คะแนน 59 คะแนน จากคะแนนเต็ม 60 คะแนน การแข่งขันจินตคณิต โครงการพัฒนาทักษะกระบวนการคิดครั้งที่ 4 Bright Kids 4 ชิงถ้วยรางวัลผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ดร.วีระแข็งกสิการ ณ คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ จัดโดยโรงเรียนเสริมทักษะคู่ขนาน DRK ร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ เด็กชายนาสิทธิ์ อุริยพงศรชั้นประถมศึกษาปีที่2/2 รองชนะเลิศอันดับ 1 ประเภทเยาวชนชายเดี่ยว รุ่นอายุไม่เกิน 8 ปี การแข่งขันเทนนิส PTT ลอนเทนนิสพัฒนาฝีมือ ประจำปี 2566 ครั้งที่ 1 ภาคอีสาน ณ สนามเทนนิสเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนครราชสีมา รองชนะเลิศอันดับ 2 ประเภทเยาวชนชายเดี่ยว รุ่นอายุไม่เกิน 8 ปี การแข่งขันเทนนิส PTT NSDF ลอนเทนนิสพัฒนาฝีมือ ประจำปี 2565 ภาคอีสานครั้งที่ 6 ณ สนามเทนนิสศรีชาพันธ์ จังหวัดขอนแก่น เด็กชายอานกรอันปัญญา ชั้นประถมศึกษาปีที่3/2 ถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 พร้อมเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2565 การแข่งขันคณิตคิดเร็ว Brain Balancing ชิงแชมป์แห่งประเทศไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 4 ประจำปีการศึกษา 2565 ณ หอประชุมศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราช จังหวัดนครราชสีมา เด็กหญิงธมนวันโพจันทร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่3/4 รางวัลชนะเลิศประเภทเยาวชนหญิงเดี่ยว รุ่นอายุไม่เกิน 10 ปี การแข่งขันเทนนิส PTT ลอนเทนนิสพัฒนาฝีมือ ประจำปี 2566 ครั้งที่ 1 ภาคกลาง ณ ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติ เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี รางวัลชนะเลิศประเภทหญิงเดี่ยวอายุไม่เกิน 10 ปี การแข่งขันเทนนิสเยาวชน PTT Junior Championship ภาคอีสาน 2022 ณ สนามเทนนิสสีฐาน มหาวิทยาลัยขอนแก่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ประเภทเยาวชนหญิงเดี่ยว รุ่นอายุไม่เกิน 10 ปี การแข่งขันเทนนิส PTT NSDF ลอนเทนนิสพัฒนาฝีมือ ประจำปี 2565 ภาคอีสาน ครั้งที่ 4 ณ สนามเทนนิสเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนครราชสีมา เด็กหญิงจิดาภาสิมเสน ชั้นประถมศึกษาปีที่5/2 ถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 พร้อมเกียรติบัตร ระดับเหรียญทอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ประจำปีการศึกษา 2565 การแข่งขันคณิตคิดเร็ว Brain Balancing ชิงแชมป์แห่งประเทศไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 4 ประจำปีการศึกษา 2565 ณ หอประชุมศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราช จังหวัดนครราชสีมา เด็กชายธนเดช โพตปัญญา ชั้นประถมศึกษาปีที่5/4 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ได้รับโล่และเงินรางวัล 6,000 บาท ในการแข่งขัน Cover Dance รุ่น Pre-Teenage โครงการ To Be Number One ณ งานทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุดรธานี ผลงานระดับจังหวัด เด็กหญิงธิตารีอัครวงศ์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 รองชนะเลิศอันดับ 2 ประเภทหญิงเดี่ยว อายุไม่เกิน 14 ปี One Happiness Web Junior ขอนแก่น Travel and People 2022 เด็กชายณัฐพงศ์ภูมิรัตนประพิน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/2 รองชนะเลิศอันดับ 1 รุ่นชายเดี่ยวอายุไม่เกิน 11 ปี การแข่งขันแบดมินตันรายการ One Happiness Web Junior ขอนแก่น Travel and People 2022 ณ สนามแบดมินตันชยาทิพย์จังหวัดขอนแก่น ความสำเร็จรางวัลผลงานที่โดดเด่นและชื่อเสียงของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายประถมศึกษามอดินแดง ล้วนเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของคณาจารย์ บุคลากร นักเรียนและผู้ปกครอง ตลอดจนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ถือเป็นกลไกที่สำคัญส่วนหนึ่งของโรงเรียน ที่จะช่วยส่งเสริมและสนับสนุนให้โรงเรียนก้าวไปข้างหน้าอย่างมีประสิทธิภาพ ความภาคภูมิใจในความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนของโรงเรียน เป็นความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของชาวสาธิตมอดินแดง ตั้งแต่อดีตจนถึงณปัจจุบัน